กลางดึก เชียนหยุนซวน ซ่าซ่า ข้า มือสังหารครั้งก่อนไม่ใช่คนที่ข้าสั่งมา ข้าจะทำร้ายเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ แต่เมื่อครั้งก่อนหน้านั้น ข้าเป็นคนสั่งมือสังหารคนนั้นมาเอง แต่หลังจากนั้นข้าก็ไม่ได้ทำเรื่องทดสอบเจ้าอีกเลยนะ งั้นเหรอ ใช่ท่านจริงๆด้วย ปีดปีด คำเตือน โฮสต์ต้องการโจมตีเป้าหมายของภารกิจ หากเขาไม่หยุดจะถูกลงโทษด้วยกระแสไฟฟ้า เป็นความผิดของเขาแท้ๆ ทำไมฉันต้องเป็นคนที่ถูกลงโทษด้วยล่ะ ฉันจะจัดการเขา ส่วนอยู่ เจ้าบ้า ฉันไม่อยากเห็นหน้านายอีก โฮสต์ไม่สนใจคำเตือน เตรียมการลงโทษด้วยกระแสไฟฟ้าเลเวล 4 อ้า อะ อิงเอ๋อ อิงเอ๋อโกรธข้าจนสลบไป นี่เป็นความผิดของข้าทั้งหมด เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ องค์ชาย เรียกหมอหลวงมาดูอาการหยุนอิ่ง บอกให้เขาดูแลนางให้ดี เจ้าค่ะ เช้าวันต่อมา สวนดอกไม้หลวง เอ๊ะ ทำเกินไปแล้ว กล้าให้มือสังหารมาทำให้ข้ากลัว ดีที่ข้าคิดว่าเขาจะมาช่วยข้า รีบไปหาองค์ชายสี่เถอะ ไปหาองค์ชายสี่อย่างนั้นเหรอ ไปหาองค์ชายสี่ ไปหาองค์ชายสี่ อะ หุบปากนะ สาวใช้ตำหนักไหนมาเอะอะเสียงดังรบกวนข้าและท่านอา องค์ชายห้า ส่วนเฟิง องค์ชายหน้าสวยคนนั้น ถูกมองข้ามไป ส่วนเฟิง อย่าเสียมารยาท เจ้าเพิ่งจะกลับมาจึงไม่เคยเจอกับนาง ฮึ นี่คือเทวีของไปหลิงกัวที่แท้จริง องค์หญิงหยุนอิ่ง นี่คือองค์ชายห้า ส่วนเฟิง เออ ทำความเคารพ ไม่ต้องทำความเคารพหรอก ท่านอา พวกเราไปที่อื่นกันเถอะขอรับ เจ้าเด็กน้อย คิดว่าฉันอยากจะทำความเคารพนายเหรอ เดี๋ยวก่อน ท่าทางองค์หญิงหยุนอิ่งจะมีเรื่องทุกข์ใจ ไปนั่งเล่นที่ศาลารับลมกับพวกเราดีหรือไม่ องค์หญิงเป็นกังวลอะไรอยู่เหรอ ไม่รู้ว่าข้าสามารถช่วยอะไรเจ้าได้บ้าง เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมหลังจากที่องค์หญิงปรากฏตัวขึ้น สายตาของท่านอาก็ไปอยู่ที่ตัวนางทั้งหมดเลยล่ะ ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ข้าเพียงแค่นึกถึงเรื่องวุ่นวายใจนิดหน่อย องค์หญิงมาอยู่ในวังหลวงมาเนิ่นนาน ไม่ได้เจอหน้ากับที่บ้าน จะรู้สึกวุ่นวายใจก็เป็นเรื่องปกติ เอ๊ะ ใช่ ฉันไม่ได้เจอหน้าพ่อกับแม่ และก็ไม่ได้ดูซีรีส์เลย และผู้ชายของฉันก็ยังโกหกอีก ชีวิตแบบนี้ไร้ความหมายมาก เมื่อเทวีได้รับการรักษาแล้ว ความลำบากก็ได้รับการแก้ไข ท่านพี่ของข้าก็ประกาศออกมาแล้วให้ประชาชนได้เฉลิมฉลอง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของปี องค์หญิงสนใจที่จะออกไปเที่ยวนอกวังด้วยหรือไม่ ออกไปข้างนอกวังอย่างนั้นเหรอ ข้าสามารถออกไปได้จริงๆเหรอเนี่ย องค์หญิงไม่ใช่สนมของฮ่องเต้ หากข้าเป็นผู้รับรองความปลอดภัยก็คงทำได้ไม่ยากแหละ <laughs> คิดไปแล้ว ฉันเป็นคนที่ข้ามมิติมา แต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่เคยออกไปข้างนอกวังเลย น่าสงสารจริงๆ ฮึ งั้นพวกเราก็ออกไปกันเถอะ รอเดี๋ยว สงสัยขึ้นมาพร้อมกัน เอ๊ะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าจะออกไปเที่ยวเป็นเพื่อนองค์หญิงหยุนอิ่งพร้อมกับท่านอา อะ ได้สิ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองเป็นกขคละเนี่ย ด้านนอกวัง โอ้โห ว้าว ถนนเมืองเก่า ร้านติ่มซำข้างทางที่เต็มไปด้วยกลิ่นของความโบราณ ชายหนุ่มหน้าตาดีสไตล์โบราณ นี่สิ คือการข้ามเวลามา <laughs> ปลื้มใจจนน้ำตาไหล ท่าทางอ่อนโยน ท่านอาถูกผู้หญิงแบบนี้ดึงดูดใจได้อย่างไรกันนะ ท่านอา เดินออกไป องค์หญิงอยากจะซื้ออะไรหรือไม่ เอ๊ะ อันนี้สวยมาก แต่ตอนออกมาไม่ได้เอาเงินมาด้วยสิ